เจ้าต้องการอีหยัง มาเฮ็ดอีหยังมองนี่ เบิดเวลาแล้ว ไปนอน ไปนอนได้แล้ว มาเฮ็ดอีหยังอีก ต้องการอีหยัง เจ้าต้องการอีหยังพาเพลิน ต้องการอีหยังบอกติ บอกแม่ติ ฮะ แหมพูดภาษาบ้านเกิดทำเป็นจำไม่ได้ น้องต้องการอะไรคะ บอกแม่สิ มาทำไม น้องต้องการอะไร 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 ตรงนู้นน่ะเหรอ บนโต๊ะเหรอ พูดกับแม่ดีๆ เอาใหม่นะ น้องต้องการอหย่าง ขนมตรงนู้น เหรอ ใช่ไหม ใช่แล้ว โอเค ไปหยิบมา ไปหยิบมาได้ แหมพูดภาษาบ้านเกิดตอนแรกทำเป็นฟังไม่รู้เรื่อง ทำเป็นฟังไม่รู้เรื่อง นั่งลง รอดีๆ โอ้โห หยาดเยิ้มหยดย้อยไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ไป แล้วเจ้าก็กลับหม่องเจ้าไปเลย ไปนอน แม่ก็จะทำงานแล้ว ฮูบอ ฮูบอ กลับไปนอนที่เจ้า โอเค โอเคบอ กลับไปนอนที่เจ้าเลย ไปเลย ไปโลด ห่วย